เมื่อ Minecraft เป็นเกมสมจริงที่สุดในโลก สวัสดีครับผมชื่อสตีฟ และนี่ก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดวันแรกของผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะเอาชีวิตรอดเราต้องทำการตัดต้นไม้เป็นอันดับแรก
อ่ะเฮ้ยผม
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยทำไมบล็อกต้นไม้มันแปลกๆวะทุกคนโอ้โห รู้สึกว่า Minecraft เนี่ยมันจะต้องเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหม แต่ทำไมอันนี้มันเป็นแบบว่าเออ เป็นแบบพิกเซลอะครับผมทุกคนเฮ้ย Minecraft เวอร์ชันนี้นี่มันสุดยอด เจาะไปครับผมทุกคน ตัดต้นไม้ไปทำบ้านนะครับ ต้นไม้หักทุกคนเฮ้ยต้นไม้หักครับ ตัดอย่างนี้จะเอาไปทำบ้านยังไงวะเนี่ย
นอกจากการตัดไม้แล้วเราก็ต้องทำการฟาร์มอาหาร นั่นก็คือการเอ่อล่าสัตว์ นี่เจ้าวัวใช่หรือเปล่า
เฮ้ยปุ๊บ ตีตีหัวขาดเลยผมทุกคนเฮ้ยทำไมตีวัวแล้ววัวไม่วิ่งวะเนี่ยโอ้โห นี่มันวัวจีนแดงครับผมทุกคน ให้ตายเถอะเกิดอะไรขึ้นกับโลก Minecraft การตัดไม้อาจจะทำให้เราเมื่อยแขนเอาทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่จะใช้ไฟแช็กนะครับผมในการเผาต้นไม้เออ เผาแล้วมันก็ได้เป็นบล็อกนะครับผมใช่ไหม ตามสูตร Minecraft นะครับ โอ้โหทุกคนไฟโคตรสมจริงอะเฮ้ย แล้วดูเหมือนว่าต้นไม้ก็จะไหม้แบบไม่เป็นบล็อกนะครับผมโอซาร่ามันยอดมากเลยเผาตรงนี้ไปอีก โอ้โห เผาแล้ววอดวายเอา พี่เพิ่มบุกโลก Minecraft ครั้งแรกครับผม ให้ตายเถอะไม่ เฮ้ยไม่มันเลยทุกคน รู้สึกว่าโลกใบนี้มันช่างไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย มันเหมือนจริงเกินไป จากวันนี้ขออนุญาตเช็คบ้านเฮ้ย บ้านนี้มันไปโดนอะไรมาวะเนี่ยทุกคน มันเป็นแหว่งๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสำรวจหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะผมทุกคน เอ้า ทำไมนายเดินแบบนั้นล่ะ โอ้ทุกคน เอ็น พี ซี เดินย่ำต๊อกครับผมโอ้โห ขายนี่ซอยไม่พักเลยนะจะไปไหนพี่ หรือว่าผีธนูมันจะยึดร่าง เอ็น พี ซี ตัวนี้ไปแล้วครับผมทุกคนขออนุญาตเปิดหน้ากากเองดูหน่อยดิ
โอ้โห ชัวร์เลยครับผม นี่มัน skeleton ชัดๆ อื้อหือตีหัวไป โอ้โห เฮ้ย
พี่ต้องไขปริศนานะผมเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้
เฮ้ย
ประตูไม่มีเหรอ ประตูมีไหมน้องประตูไม่มีพี่ทุบนะ ขอเข้าไปดูหน่อยทุกคนในบ้านมีอะไรนะครับ โอ้โห ทุบไปเลยน้องหืม โคตรมัน โอ้โหทุบบล็อกหินได้ด้วยครับผม อ๋อนี่ไง วิธีเข้าบ้านแบบ ไอ คิว แปดสิบล้านนะครับเอาประตูอยู่นี้นี่หว่าประตูมันช้าครับผมไม่ทันใจหรอกเออเราพังไปง่ายกว่าครับผมน้องๆ เวลาเล่น Minecraft นี่ต้องทำแบบพี่ จังวะนี่ดูดิ
ผี skeleton ครับผมทุกคน
แม่งขออนุญาตใช้ไฟแช็กนะครับผมในการเผา เออ ไอผีพวกนี้มันสิงหมู่บ้านพี่อะน้องๆเอาเผาไม่ได้อีก
เผาไม่ได้ก็แตกไปนี่เป็นไง
โอ้โห หูดูดิ มันเป็นผีทำลายบ้านอะทุกคน จังวันนี้ขอลองปืนหน้าไม้นะครับ เล็งไปที่หัวมันเลย โป้ง headshot อืม นัดเดียวเที่ยวนรก ยิงตูดแถมอีกนัดนึง บังอาจมากมาสิงหมู่บ้านพี่ จริงๆแล้วเกมนี้มีชื่อว่า TearDown นะผมน้องๆเออ มันจะเป็นเกมแบบว่าทุบทำลายตึกนะครับ แต่คือพี่ลง mod Minecraft ไงน้องๆอ่าจังหวะนี้พี่ถืออะไรน้องๆดู พี่ถือ minigun นะครับ เดี๋ยวลองยิงดูแป๊บ มาเลยหูดู อือหือ ยิงทีบ้านพรุนเลยครับผม โอ้ my god มาดิน้อง โอ้โห พี่มาห้านาทีนะครับ หมู่บ้านพังไปหมดละ นี่มันเตียงนอน หยิบแล้วโยนไปดิ นี่ เกิดมาเพื่อทำลายล้าง เกิดมาเพื่อทำลายล้าง โอ้โห เดี๋ยวขอไปดูไอ้ผี skeleton หน่อยดิ ทุกคนดูดิ แม่งเหลือแต่ตัวแม่งยังเดินได้ทุกคน มาเลย อืมเป็นไงแล้ว เจอวัวครับผม เจอวัวก็ต้องฆ่าทิ้ง พี่มาเพื่อทำลายเว้ยน้อง โทษที ลองเล่นกับหมูหน่อย ลองเล่นกับหมูหน่อยอย่างวันนี้ มองหน้าทำไมน้อง เออ ไม่มีหน้าให้มองละ มองหน้าทำไมไอ้หมู โดนยิงยังไม่ลองสักแอะเองคิดเอาแล้วกัน โอ้โหดู ยิงไปน้อง ยิงไปน้อง ยับครับผมทุกคนสำหรับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เดี๋ยวลำดับถัดไปพี่จะทำการกลับมาบ้านพี่นะผมทุกคนน้องๆดูบ้านหลังนี้พี่ก็เป็นคนสร้างเองนะอืมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยโอ้โห นี่มันรถกระบะหรือรถสิบล้อมาทุกคน จ่ายไปหรือเปล่าจอดทำไมตรงนี้น้องเกะกะ จอดทำไมตรงนี้น้องโอ้โหดูดิ ทุบทีเป็นรูเลยครับผมพลังระเบิด ดาบพี่ดาบพี่ลงคีมาน้องเออลงอาคม ดาบเคลือบอาคมครับผมฟันทีระเบิดเลยนะ โอ้ยตายเถอะข้างในมันยังสวยงามเลยเช่นนี้ ขออนุญาตขึ้นไปดูข้างบนนะครับ เดี๋ยวพี่ทำการบินขึ้นไปเลยนะพี่มี jetpack นะน้องๆบินไปเลยโอเค มาแล้วผมในวันนี้ไป โอ้โหสูงเลยเนี่ย นี่ไง ขึ้นมาแล้วครับผม บนนี้ก็จะรู้สึกว่าจะมีเตียงสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีเป็นเอ่อดูที่มีอะไรบ้าง เปิดยังไงวะกล่องสมบัติมีเงินหรือเปล่า พี่เป็นต้องการเพชรเอาเพชรออกมา แม่งเปิดเปิดไม่ออกก็ตีแม่งเลยแล้วกันโอ้โหว่างเปล่า ให้ตายเถอะบ้านหลังนี้ไม่มีสมบัติเลยเหรอเนี่ยหรือว่าเราต้องไปหาสมบัติวะทุกคน เฮ้ยเซ็ง จังวันนี้ทำการออกไปข้างนอกครับผม โดยการทุบตรงนี้ออกไปนะครับ วัยรุ่นทำลายล้าง มีสมบัติไหม เดี๋ยวขออนุญาตดูบ้านหลังนี้ครับผมหูย หลังนี้เหมือนจะเป็นคอนโดนะเนี่ย ให้ตายเถอะ คอนโดมีสมบัติไหม ไม่มีสมบัติครับผม มีแต่เตียงอะไรวะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมาทำการล่าสมบัติที่ปราสาทครับผมทุกคนนี่เข้าไปเลยไม่ต้องกลัวนะครับ รู้สึกว่าแถวนี้จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไร monster นะครับผมเปิดประตูดิ โอ้ต้องดันเข้าไปนะครับโอเค เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงกล่องสมบัติเปิดออกมานั่นแน่มีของครับผมเห็นปะ พี่บอกแล้วแถวนี้ของมันดีเปิดกล่องครับผม โอ้พระเจ้าข้างในมีอะไรบ้าง มีที่ขุดหินนะครับผมนะที่ขุดดิน แล้วก็อะไรวะขวานตัดไม้นะครับอู้นี่ไงขวานขุดหินก็มีนะครับผมแล้วก็เป็นเอ่อ น่าจะเป็นฐานนะอันนี้ โอ้ทุกคนพี่เจอทองแดง โอ้สมจริงมากน้องๆมีทองด้วยครับผม ให้ตายเถอะโรบิน นี่ไงเพชร โอ้โห นี่เพชรหรือมะม่วงวะเนี่ยน้องๆดู <laughs> เหมือนมะม่วงเลยเนี่ยสมบัติแค่นี้มันยังไม่พอใจพี่ผมคน พี่เพิ่มคิดว่าในปราสาทแห่งนี้เนี่ยมันต้องมีสมบัติซุกซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะบินหาเลยครับ นี่ไงเห็นปะเจออีกอันหนึ่งแล้วครับผมนะ อยู่บนบริเวณหอคอยนะครับนี่ไงเทเลย เทกระจาดเอ้า แม่งเททีล่วงไปข้างล่างเลย มีอีกไหม มีเพชรอีกอันหนึ่งครับผม โอ้โหแจมแมวครับมีเพชรสวยเลยเดี๋ยวไปดูอีกปราสาทหนึ่งนะ ตรงนี้มีไหมครับผมกล่อง ตรงนี้ไม่มีนะครับ แล้วอันนี้มีไหม อันนี้ก็ไม่มีเฮ้ยเหมือนตรงนั้นมีเกาะด้วยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับว่ามันไปได้หรือเปล่า แล้วน้องดูที่น้ำนะ โอ้โห น้ำนี่คือแบบว่าเหมือนจริงมากนะผม แต่คือเราออกจากเขตนี้ไม่ได้วะ มันมีกำแพงบาเรียอยู่นะครับ ไม่เป็นไร โอ้โหแต่คือสนุกมากนะพี่ไม่คิดว่าเกมนี้จะทำมอดออกมาได้สวยขนาดนี้เลยเนี่ยโอเคทุกคนสำหรับคลิป Minecraft ฉบับสมจริงก็ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าก็คงไม่มีอะไรให้พี่เพิ่มเล่นแล้วอ่ะอืม ถ้าน้องอยากให้พี่ไปทำลายอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมถ้าพี่หามอดเจอเดี๋ยวพี่ไปเล่นให้ดูนะครับถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ชูกับปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์ไปรับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดจากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ